นับดาวดัมซิ่งครับ
มิก้า
แม่โจ้
channel
นิก้าไปแล้วครับผมนิก้าไปแล้ว
นับดาวดัมซิ่งครับ
กัปตันดัมซิ่งเอ๊ะอ่านไปแล้วไม่ใช่เหรอ
นับดาวดัมซิ่งครับ
ฮะ
นับดาว
ดัมซิ่ง
นับดาวดัมซิ่งครับผม
นับเดือนครับนับเดือน
แม่โจ้กกอกใช่ไหม
กกอกสเตชัน
กกอกสเตชันนะครับ
อะไรนะคะว่า
นับ
ขาดเหลืออะไรไหม
ครับ
พี่ละวาน channel เกือบลืมครับไทยบ้านนอกเด้อนะครับ
แมงกะบี้นับทั้งหมดหนึ่งทั้งหมดเนี่ยโอเคค่ะ
โอ้โห
เอาไปสัญญาครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงเอ็มไปดู
ดัมมี่ด้วยดัมมี่ลืมบอกดัมมี่
บอกแล้ว
บอกแล้วค่ะ บอกแล้ว
โอเคพี่ดัมมี่นะครับพี่ดัมมี่มาอยู่แล้วนะครับผม ก็ประมาณ 25 ช่องนะครับ ที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ
ถามมา
แต่ว่าลุงพลกับทนายเกียรติยังไม่ได้ออกมานะ
ครับผม
นะครับเมื่อกี้ก็มียูทูบเบอร์ของเราก็คือลุงพันธ์หรือไทยบ้านนอกออกมาคนเดียวก่อนแต่ลุงพันธ์เขายังไม่รู้เนาะครับว่ารายละเอียดเป็นอย่างไร
ช่องนะคะทุกคน
ใช่แล้วครับผม
แล้วก็ไม่มีนักข่าวนะคะ ไม่มี
ครับไม่มีครับมียูทูบเบอร์บ้านกกอกทั้งนั้นเลยครับผม
นักข่าวมีช่องเลยครับ
ครับผม
แอบอยู่
แอบอยู่ไหนช่องสาม
เสาน่ะส่องอยู่ข้างในอยู่
อ๋อโอเคช่องสามช่องสามช่องสามนะช่องสามโอเคพื้นถิ่นนะท้องถิ่นนะครับผม
ท้องถิ่นนักข่าวช่องสามช่องถิ่น
ใช่ครับช่องนักข่าวเนาะแต่เมื่อวานเห็นมีช่องใหญ่อยู่
สามช่อง
แต่วันนี้ก็ช่องใหญ่ไม่มา
ช่องสามช่องใหญ่
เอ็ดมิน
ครับผม
เดี๋ยวนะ
ครับผม
ลบหน่อยนะคะ
ครับผมว่าไง
ส่งอะไรมา
โอเคครับผมโอเคครับ
โอเคนะตามนี้รอก่อนนะครับ
สรุปคือแถลงอะไรผมยังไม่รู้เรื่องเลยแถลงอะไร
จำนวนยอดยูทูบเบอร์ที่อยู่ตรงนี้
อ๋อ
นะครับ
พี่ทนาย
อยากให้มา
มาหน่อยเดียวเลยมาหน่อยเดียว
มาหน่อยเดียวนะ
ขึ้นไหม
25นะแต่เมื่อวานเยอะนะครับเมื่อวานเยอะนะครับผม
อ๋อชิดกับช่างตั้มนับ
ให้เราส่งมา
ประมาณ 25 นะครับ ถ้าขาดเหลือยังไงเดี๋ยวช่วยนับใหม่อีกทีหนึงนะครับผม
เหมือนว่าผลักดัน
เดี๋ยวเรารอตรงนี้เนาะ
ยังจะนับอีกเหรอครับ
โอเค
ขอบคุณน้องแมงกะบี้นะครับ
ขอบคุณมาก
ขอไมค์คืนด้วยนะครับ
ครับผมครับคืนช่อง
พอดียังไม่ได้ผ่อนเลยนะฮะ
ยังไม่พอเลยเหรอ
เดี๋ยวหายไป
ช่วงนี้มันดี
เยอะแยะมากมายเลยนะครับของเรานะไฟแสง
เพิ่งไปรูดบัตรเครดิตมา
เปิดแฟลชแล้วทำไมเราไม่เปิดแฟลชเปิดแฟลชบ้างสิครับ
จะร้องเพลงไหม
เราหนีไปแล้วครับมัน
สวัสดีนะครับ
เดี๋ยวรอนะตอนนี้นะครับประมาณ 25 ช่องนะครับ
ครับ55 ท่านครับชั่วโมงกับ19 นาที
มา 25 ช่อง
ครับเวลากำลังดีออกมาหรือยัง
เราต้องร้องเพลงนะพวกเราเรามาชุมนุมเป็นห่วงน้องก้านะลูก
เรายูทูบชาวบ้าน
เฮ้ยเหมือนเขาสตาร์ทรถแล้วนั่นน่ะ
ใช่เปล่าใช่เปล่าสตาร์ทหรือเปล่า
สตาร์ทแล้วสตาร์ทแล้ว
ครับเบอร์อยู่ในกลางนะฮะเอาแมงกะพูอย่าเป็นใบ้แมงกะพู FC หน่อยอย่าอึ้งสิที่ภาคสนามพี่ต่ออยู่ไหนเนี่ยตกหูเลยดิตกหูเอาเงียบกิ๊บเลยเป็นใบ้นะกระตุ้นหน่อยพี่ต่อ
รถลมหน่อยลมหน่อยรถเขาจะเข้า
โอเคดีมาก